CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย สวัสดีครับเพนซีฟุตบอลไวทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำสิบแผนที่มีตำแหน่งเซนเตอร์ฟิล CMF ยืนคู่กันกับตำแหน่งกลางรับ DMF นะครับในเวลาที่ผมอัดคลิปเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ มีคนขอเข้ามาครับอยากได้แผน CMF ยืนคู่กันกับกลางรับ DMF นะครับซึ่งหลายคนสายไม่แต่งแผนนะครับสอบถามเข้ามาว่าอยู่ ทีมไหนกันบ้างครับ ผมก็ได้รวมทั้ง สิบ แผนนี้มาฝากพวกเราในคลิปนี้ คลิปนี้ขอสักหนึ่งร้อยไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับหรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่องเป็นบายบายจารย์ต้อง สามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ช่องเป็นบายบายจารย์ต้อง มีเพจให้พวกเราติดตามกันแล้วนะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้องโอเคครับไปดูว่ามีทีมไหนกันบ้างครับแบบไม่ต้องแต่งแผนพี่น้อง ไปดูแผนแรกเลย อ่าตรงนี้จะเป็นกลางรับ ฝั่งขวาเซนเตอร์ฟิลฝั่งซ้ายนะครับเทคนิคหลักเป็น long ball แล้วก็ quick counter ลาแผนหนึ่งสิบห้าเก้าก็ไปที่สโมสร base team setting ไปที่ base team ครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทีวียุโรป ตามหานะครับ ลีกโปรตุเกสครับ แล้วก็เลือกที่สโมสรที่เก้าลาแผนหนึ่งสิบห้าเก้าก็ดันไป back กลับดูการยืดของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation นี้นะครับ สี่ สอง หนึ่ง สามนะครับพี่น้องนะครับกลางรับฝั่งขวาฝั่งซ้ายเซนเตอร์ฟิลพี่น้องโอเคนะครับแผนนี้ก็ meta อีกตัวหนึ่งนะครับเทคนิคหลักเป็น long ball แล้วก็ quick counter ลาแผนหนึ่งสิบห้าเก้าครับไปดูหลังสามกลางรับหนึ่งเซนเตอร์ฟิลหนึ่งนะครับ long ball counter แล้วก็เอาไว้พี่น้องลาดแผนหนึ่ง สิบเอ็ด ยี่สิบก็ไปที่สโมสร base team setting ไปที่ base team ครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่เชฟยุโรป ตามหานะครับซีรีส์บิกที ข้างล่างสุดครับสโมสรปาเลโมลาแผนหนึ่ง สิบเอ็ด ยี่สิบกดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สาม หนึ่ง สาม สาม ครับนี่ครับกลางรับหนึ่งนะครับพี่น้อง แล้วก็เซนเตอร์มิดฟิลด์ฝั่งซ้ายเทคนิคหลักเป็น long ball counter แล้วก็เอาไว้ละแผนหนึ่ง สิบเอ็ด ยี่สิบสโมสรปาเลโม เอฟ ซี ครับ บทเดียวตัวนี้ครับการรับฝั่งซ้ายฝั่งขวาเซนเตอร์ฟิลด์นะครับเทคนิคหลักเป็น possession game หลักแผนหนึ่ง สิบสอง แปดก็ไปที่สโมสร base team setting ไปที่ base team ครับ โอเคหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ตามหานะครับ ลีกสเปนครับ แล้วก็เลือกที่สโมสร เอฟ ซี บาร์เซโลนาแผนหนึ่ง สิบเอ็ดอ่าหนึ่ง สิบสอง แปดนะครับกดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation นี้นะครับ สี่ สอง หนึ่ง สาม ครับการรับฝั่งซ้ายนะครับพี่น้องเซนเตอร์ฟิลฝั่งขวานะครับหน้าสามเทคนิคหลักเป็น possession game ครับหลักแผนหนึ่ง สิบสอง แปดสโมสร เอฟ ซี บาร์เซโลนาครับไปดูตรงนี้ครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับที่มีการรับหนึ่งตัวแล้วก็ฝั่งซ้ายก็จะเป็นเซนเตอร์ฟิลนะครับเทคนิคหลักเป็นเอาไวหลักแผน สี่ สอง สิบสองก็ไปที่สโมสรเบททีมเซตติ้ง ไปที่เบททีมครับ โอเคสิตัวแรกครับไปที่เอเชียโอเชียเนีย ตามหาเจลีกวันครับ แล้วก็เลื่อนหานะครับพี่น้องเลือกที่สโมสรนี้นะครับที่สิบสองครับหลักแผน สี่ สอง สิบสองกดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation นี้นะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ฝั่งขวาตรงนี้เป็นกลางรับฝั่งซ้ายสเตอร์ฟิลนะครับเทคนิคหลักเป็นเอาไวหลักแผน สี่ สอง สิบสอง ครับไปดูตัวนี้ครับจะคล้ายๆกับของปาเลโมเลยแต่ กลางรับจะอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเป็นสเตอร์ฟิลนะครับจะสลับฝั่งกันนั่นเองนะครับเทคนิคหลักเป็นเอาไวแล้วก็ long ball counter หลักแผนหนึ่ง สิบห้า สิบสามไปที่สโมสรเบททีมเซตติ้ง ไปที่เบททีมครับ โอเคหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ตามหานะครับลีกโปรตุเกสครับ ก็เลื่อนหาครับสโมสรตรงนี้นะครับสปอร์ติ้ง ซี พี ครับหลักแผนหนึ่ง สิบห้า สิบสามกดดันไป back กลับ ดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation นี้นะครับ สาม หนึ่ง สาม สาม ครับฝั่งซ้ายตรงนี้เป็นการรับฝั่งขวาสเตอร์ฟิลนะครับตรงนี้หน้าสามหลังสาม ที่หลักเป็นเอาไวแล้วก็ long ball counter นะครับหลักแผนหนึ่ง สิบห้า สิบสามครับดูหลังสามหน้าสามที่ปีกต่ำกับปีกสูงนะครับตรงนี้จะมีการรับหนึ่งตัว อยู่ฝั่งขวานะครับฝั่งซ้ายก็จะเป็นสเตอร์ฟิล เทคนิคหลักเป็น possession game ครับหลักแผนหนึ่ง หนึ่ง เจ็ดก็ไปที่สโมสรเบททีมเซตติ้ง ไปที่เบททีมครับ โอเคหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ตามหาครับลีกสกอตครับ ก็เลือกที่สโมสรนี้นะครับที่เจ็ดหลักแผนหนึ่ง หนึ่ง เจ็ดกดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation นี้นะครับ สาม หนึ่ง สาม สาม ครับการรับฝั่งขวาฝั่งซ้ายสเตฟิลนะครับลักษณะแผนนี้ทีเด็ดเลยนะครับพี่น้องเทคนิคหลักเป็น possession game ครับหลักแผนหนึ่ง หนึ่ง เจ็ดครับไปดูหลังห้านะครับหลังห้าตัวนี้จะเป็นสเตฟิลฝั่งซ้ายฝั่งขวากลางรับนะครับ แล้วก็จะมีปีกสองข้างพี่น้องเทคนิคหลักเป็น long ball หลักแผนสาม สอง ห้าก็ไปที่สโมสรเบททีมซิติ้ง ไปที่เบททีมครับ สามตัวแรกครับโดยที่นอตไอเซนทรัลอเมริกาตามหายูทเอลเชียมเป็นชีพ กดเข้าไปครับแล้วก็เลือกที่ สโมสรอินดี้อีเลฟเว่นครับหลาแผนสามสองห้ากดดันไป back กลับ ดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation ห้าหนึ่งสามหนึ่งนะครับ ตรงนี้ เป็นกลางรับพี่น้องโอเคนะครับฝั่งซ้ายเป็นสเตฟิลนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นสเตฟิลอีกตัวหนึ่งนะแล้วก็ตรงนี้ฝั่งซ้ายแต่ตรงนี้สามารถเป็นเป็นปีกได้นะครับ เทคนิคหลักเป็น long ball ครับตามที่เราขอมาครับการหนึ่งตัวสเตฟิลตัวครับหลาแผนสามสองห้า สโมสรอินดี้เอเลเว่นครับดูหลังห้าหน้าสามกลางรับหนึ่งฝั่งซ้ายสเตฟิลกันบ้างตัวนี้ quick counter จะจ๋าหลาแผนหนึ่งสิบห้าสิบสี่ไปที่สโมสรเบททีมซิตี้ ไปที่เบททีมครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ตามหานะครับ อ๋อลีกโปรตุเกสครับ แล้วก็เลื่อนหาครับพี่น้อง สโมสรตรงนี้นะครับหลักแผนหนึ่งสิบห้า สิบสี่โอเคกดดันไป back กลับดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation ห้า สอง สามครับการรับหนึ่งตัวฝั่งซ้ายสเตฟิลนะครับตามที่เราขอมาตัวนี้จะเป็นหน้าสาม quick counter จะจ้าครับหลักแผนหนึ่งสิบห้า สิบสี่ครับ ไปดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการดันสูงพี่น้องเป็นแผน meta ที่แบบ meta สุดๆเลยนะครับ ไม่หายไปไหนทั้งสิ้นนะครับเทคนิคหลักเป็น possession game แล้วก็ long ball counter หลักแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สิบหกไปที่สโมสรเบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ตามหานะครับอ๋อ national ครับแล้วก็เลือกที่ตรงนี้นะครับพี่น้องเลือกที่ ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับหลักแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สิบหกกดดันไป back กลับไปดูการยื่นของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation นี้นะครับ สี่ สอง หนึ่ง สาม ครับ กลางรับฝั่งขวาฝั่งซ้ายสเตฟิลนะครับก็กลางดันสูงพี่น้อง เทคนิคเราเป็น possession game แล้วก็ long ball counter แบบไม่ต้องจับแผนอะไรเลยนะครับลาแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สิบหกทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับมาดูอีกตัวหนึ่งครับตรงนี้หลังห้าปีกสองข้างเลยกลางรับฝั่งซ้ายสเตฟิลฝั่งขวาครับสลับกันนะครับกับอินดี้อีเลฟเว่นนะครับเทคนิคหลัก quick counter จะจ้าครับลาแผน สิบแปด สี่สิบสี่ก็ไปที่สโมสรเบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ สิตัวแรกครับลูกที่เอเชียโอเชีย ตามหานะครับใน channel เลื่อนหาครับข้างล่างสุดเลยนะครับปึ๊บโอเคนะครับ อ่าอินโดนีเซียนะครับหลักแผน สิบแปด สิบสี่กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation ห้าหนึ่งสามหนึ่งอีกตัวหนึ่งแต่ฝั่งซ้ายตรงนี้เป็นกลางรับนะครับฝั่งขวาเป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์เทคนิคหลักเป็น quick counter หลักแผน สิบแปด สิบสี่ ทีมชาติอินโดนีเซียครับไปดูตัวนี้ครับ สี่ สาม อ่า สี่ สอง สาม หนึ่ง อีกตัวหนึ่งที่กลางถังนะครับ กลางรับหนึ่งฝั่งซ้ายเป็นสเตฟิลแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นสเตฟิลตัวหนึ่งเทคนิคหลักเป็นออนไวน์หลักแผนหนึ่ง สามสิบก็ไปที่สโมสรเบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ โอเคหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ตามหาลีกฮอลแลนด์ครับ เลื่อนหาครับสโมสรยูเทรคตรงนี้นะครับหลาแผนหนึ่งสามสิบกดดันไป back กลับ โอเคไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่หนึ่งสี่หนึ่งตัวนี้นะครับกลางรับอยู่ตัวนี้นะครับฝั่งขวาฝั่งซ้ายสเตฟิลแต่ตัวนี้ก็เป็นสเตฟิลนะครับแต่ปีกก็จะทางนะครับพี่น้องเทคนิคหลักเป็นเอาไว้ละแผนหนึ่งสามสิบครับไปดูอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้สลับฝั่งกันเลยโอเคครับตัวนี้เป็นออปชั่นเกมนะครับหลักแผนหนึ่งสี่สามก็ไปที่ทัศโมสรเบทีมซิตี้ ไปที่เบทีมครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ตามหานะครับลีกอังกฤษครับ ก็เลือกที่สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับหลักแผนหนึ่งสี่สามกดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation สี่หนึ่งสี่หนึ่งนะครับฝั่งซ้าย กลางรับนะครับฝั่งขวาสเตฟิลก็จะสลับฝั่งกันกับแผนของสโมสรยูแท็กเมื่อกี้นะครับแทคนิคหลักเป็น possession game พี่น้องแหละแผนหนึ่งสี่สามสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับไปดูแผนนี้ครับนี่เป็นหลังห้ามหาภัยกลางลูกสองนะครับเทคนิคหลักเป็น quick counter แผนหนึ่งหกสิบสามก็ไปที่ทัศโมสรไปทีมซิตี้ ไปที่เบติมครับ โอเคหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปตามหานะครับลีกเบลเยียม ทางล่างสุดเลยนี่สโมสรนี้นะครับลาแผนหนึ่งหกสิบสามกดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation ห้าสามหนึ่งหนึ่งครับตัวนี้กลางรับนะครับเอ่อตัวนี้กลางรับนะครับฝั่งขวาเป็นสเตฟิลแล้วก็ตรงนี้สามารถเป็นเป็นกลางรุกได้นะครับ quick counter จ้าพี่น้องล่ะแผนหนึ่งหกสิบสามครับไปดู หลังห้ากลางรับหนึ่งฝั่งซ้ายสเตฟิลนะครับหน้าคู่ long ball counter นะครับลาแผนสามหนึ่งเจ็ดก็ไปที่ทัศโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคสามตัวแรกครับเลือกที่ North and Central America ครับแล้วก็เลือกที่อเมริกันลีก ก็เลือกที่สโมสรนิวอิงแลนด์ บี ดับเบิลยู และแผนสามหนึ่งเจ็ดกดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation ห้าสองหนึ่งสองครับ กลางรับหนึ่งนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายเป็นสเตฟิลพี่น้องเทคนิคหลักเป็น long ball counter และแผนสามหนึ่งเจ็ดสโมสรนิวอิงแลนด์ บี ดับเบิลยู ครับไปดูที่นี้ครับหลังสามหน้าเดียวสเตฟิลสองกลางรับหนึ่งฝั่งซ้ายสเตฟิลนะครับเทคนิคหลักเป็น long ball counter และแผนสามหนึ่งห้าก็ไปที่ทัศโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ สามตัวแรกครับเลือกที่ North and Central America ครับแล้วก็เลือกที่อเมริกันลีก แล้วก็เลือกที่สโมสรที่ห้านะครับมินนิโซตานะครับและแผนสามหนึ่งห้ากดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สามหนึ่งห้าหนึ่งครับสเตฟิลสองตัวกลางรับหนึ่งฝั่งซ้ายสเตฟิลนะครับเทคนิคหลักเป็น long ball counter และแผนสามหนึ่งห้าสโมสรมินนิโซตา จี บี ครับ โอเคครับ ไปดูหลังสามอีกตัวหนึ่งหน้าคู่ครับฝั่งซ้ายกลางรับฝั่งขวาเป็นสเตฟิลเทคนิคหลักเป็น long ball counter และแผนหนึ่งหกสิบสองไปที่ทัศโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป แล้วก็ตามหาครับลีกเบลเยียม แล้วก็เลือกที่สโมสรนี้นะครับหลักแผนหนึ่ง หก สิบสอง กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สาม สอง สาม สอง ครับ แล้วก็เป็นนี้ครับตรงนี้นะครับกลางรับฝั่งขวาเซนเตอร์ฟิลด์นะครับเทคนิคหลักเป็น long ball counter หลักแผนหนึ่ง หก สิบสอง ไปดูตัวนี้ครับเอาไว้นะครับพี่น้องน่าจะเป็นหน้าคู่ฝั่งขวาเป็นกลางรับ ตัวนี้ฝั่งซ้ายกลางรับฝั่งขวาเป็นเซนเตอร์ฟิลด์ครับเทคนิคหลักเป็นเอาไว้หลักแผนสี่ หนึ่ง สามคู่ที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบติงครับ โอเคนะครับสิตัวแรกครับเลือกที่เอเชียจูเนียตามหาครับลีกเกาหลีใต้ ก็เลือกที่สโมสรอันยางตรงนี้นะครับหลาดแผนนี้ สี่ หนึ่ง สามนะครับโอเคกดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ หนึ่ง สาม สอง ครับฝั่งซ้ายกลางรับฝั่งขวาเป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์นะครับตามนี้ตรงนี้จะเป็นหน้าคู่ แล้วก็หน้าต่ำตรงนี้ด้วยนะครับติดๆเราเป็นเอาไว้ละแผน สี่ หนึ่ง สาม ครับไปดูตัวนี้ครับหน้าต่ำจะกลางเรียงกันนะครับกลางรับฝั่งขวาฝั่งซ้ายเซนเตอร์ฟิลด์เทคนิคเราเป็น quick counter ละแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สี่สิบแปดไปที่สโมสรเบททีมซิติ้ง ไปที่เบติงครับ หนึ่งตัวแรกครับบางทีทวีปยุโรปตามหานะครับนิวชแนล แล้วก็เลื่อนหานะครับ ทีมชาติที่ สี่สิบแปด นะครับพี่น้องสัปดาห์นี้แม่ง โคตรเยอะเลยนะครับอ่าทีมนะครับโอเคเดี๋ยวหาก่อนครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอยู่ไหนเอ่ยปึ๊บน่าจะข้างล่างนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคครับนี่เห็นแล้วครับโคตรเยอะนะครับในทวีปยุโรปครับอาร์เมเนียนะครับพี่น้องแหละแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สี่สิบแปดกดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ หนึ่ง สาม สองตัวหนึ่งครับ ตรงนี้เป็นการรับฝั่งขวาฝั่งซ้ายตีฟินครับหน้าคู่แล้วก็หน้าต่ำครับแผนนี้ก็มาใหม่ด้วย quick counter จ้าครับหลักแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สี่สิบแปดทีมชาติอาร์เมเนียครับไปดูตัวนี้นะครับ หลังห้าเซนเตอร์ฟิลด์สองตัวเลยแต่ กลางรับกับฝั่ง CMF นะครับจะยืนคู่กัน ตามที่เราของมานะครับ long ball counter จะจ่าเหมือนกันครับหลักแผนหนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ครับคือที่ทสโมสรเบททีมซิติ้ง ไปที่เบทครับ หนึ่งตัวแรกครับโดยที่ทวีปยุโรปตามหานะครับเนชั่นแนล แล้วก็ตามหาทีมชาติที่ ยี่สิบสี่ นะครับพี่น้องนี่ลักเซมเบิร์กนะครับหลักแผนหนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบสี่กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation ห้า สาม สองครับ เอ่อ หลังห้าการรับหนึ่งฝั่งซ้ายเป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์นะครับหน้าคู่พี่น้องที่ติดเราเป็น long ball counter หลักแผนหนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ทีมชาติลักเซมเบิร์กครับไปดูตัวนี้นะครับเป็นหลังสามการรับหนึ่งเซนเตอร์ฟิลด์หนึ่งนะครับตัวนี้ก็หลายคนชอบใช้การลุกจะยืนแบบประชิดติดกันครับหลักแผนหนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ก็ไปที่สโมสรเบททีมซิติ้ง ไปที่เบททีมครับ โอเคหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปตามหานะครับ National เลื่อนหาพี่น้องอ๋อเลื่อนหานะครับ เลือกที่ทีมชาติฮังการีล่ะแผนหนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบแปดกดดันไปแบ็กกลับ ดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไปก็จะเป็น formation นี้นะครับสาม สอง สี่ หนึ่งนะครับพี่น้องโอเคกลางลูกสองตัว แล้วก็กลางรับยืนชิดติดกันแบบนี้นะครับตามที่เราขอมาครับ quick counter กองบอลครับพี่น้องล่ะแผนหนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบแปดทีมชาติฮังการีครับ ไปดูตัวนี้ครับนี่แผนนี้ก็ meta ที่หลายคนชอบใช้นะครับกลางรับหนึ่งฝั่งซ้ายสตีฟิลเทคนิคเราเป็น quick counter ล่ะแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สิบเก้ากูไปที่สโมสรไปทีม setting ไปที่เบถึงครับ โอเคหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปตามหาครับ National แล้วก็เลื่อนหาครับทีมชาติเวลนะครับลาแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สิบเก้ากดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สอง สาม หนึ่งครับ ตรงนี้นะครับฝั่งขวาเป็นกลางรับฝั่งซ้ายเซนเตอร์ฟิลเทคนิคเราเป็น quick counter ลาแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สิบเก้าทีมชาติเวลครับพี่น้องโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสิบแผนที่ตำแหน่ง CMF หรือ Center Field ยืนคู่กันกับ Defense Midfield หรือ DMF นะครับมีคนขอเข้ามาจารย์ต้องจัดให้นะครับถ้าใครอยากได้แผนไหนเพิ่มเติมนะครับหรืออยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเกม eFootball Mobile เพิ่มเติมกันนะครับก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเราได้ชมครบทุกคนแน่นอนครับโอเคนะครับสำหรับคลิปก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง Pes Mobile ด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ